สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ วันนี้เรามาขูดถนนอีกแล้ว อีกหนึ่งวัน ขูดเพื่อเทคอนกรีต ความยาวก็น่าจะประมาณ 50 เมตรครับ ต้องลอกออกประมาณ 10 เซน บรรยากาศเช้าๆยังแดดร้อนเปรี้ยงเลย นี่ขนาดตอนเช้านะ 8 โมงนี่ ร้อนจริงๆ ครับ เสี่ยบอมเตรียมที่จะนี่ละ ช่างกำลังถ่ายระดับ ถ้าถนนหมู่บ้านนี่ไม่ต้องถ่ายระดับนะ ตามสภาพเลย แต่นี่เป็นถนนโครงการครับ ต้องถ่ายระดับให้มันได้เสมอกัน ไม่อย่างนั้นนี่ บ้านที่เตี้ยก็จม บ้านที่สูงก็ปลอดภัย เราก็เลยต้องถ่ายระดับครับให้มันได้เสมอกัน ถ้าท่วมก็ท่วมเท่ากัน ไม่มีใครสูงกว่ากันนะ สูงก็สูงด้วยกัน ท่วมก็ท่วมด้วยกัน เดี๋ยวรอช่างก่อน วันนี้ฝั่งนู้นก็น่าจะได้เทครับ เพราะเราเอาดินเข้าเมื่อวานเสร็จแล้ว เขาก็เอาเครื่องมาตบเรียบร้อยแล้วแหละ รดน้ำแล้วก็ตบเรียบร้อย ทำงานอย่างเร็วเลย นี่ดินขูดประมาณ 10 เซนนี่ได้ประมาณ 2-3 รถหกล้อครับ น่าจะไม่หมด โอ้ ลืมเอาสายไฮดรอลิก เอ้ย ลืมเอาน้ำมันไฮดรอลิกมาเติมอีก โอ้ สมองเนาะ โอ้ ลมบรรยากาศเย็นๆเลย ถ้าอยู่ในร่มนะ แต่อยู่ในที่ร้อนนี่แดดจ้าเลย เดี๋ยวรอช่างเช็คระดับหน่อย เราเริ่มโกยแล้ว โกยไล่ระดับเลย อาจจะย้อนแสงนิดหน่อย เดี๋ยวให้เสี่ยบอม กวาดนะครับ นี่ได้แล้ว เนี่ยอย่างนี้ชัด ถ้าหาระดับง่ายนี่ก็โกยง่ายครับ ถ้าหาระดับไม่ได้นี่ก็โกยยาก วันนี้ก็น่าจะจบนะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะขุดวางท่อด้วยเลยหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย ก็รอเถ้าแก่เขาก่อน ต้องไล่ระดับครับ ไม่งั้นนี่ไม่ได้ ต้องไล่มาจากเสาโน่นน่ะ ใกล้ถังไล่มาใหม่ แต่ก่อนบอกว่า 80 อันนี้ก็ว่า 85 ก็ลงอีก 5 เซน ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ